อันนี้ก็ stream บน YouTube ดีเยี่ยมว่ะ Apply อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ็กเป็นไงสรุป ได้ไหม
มันให้ยืนยันตัวตนว่ะมันกดไลค์ไปปุ๊บแล้วมันขึ้นเด้งไปไหนก็ไม่รู้
ติ๊ก TikTok ใช่ป่ะ
เออ มันไม่น่าได้ว่ะ
งั้นมันก็แปลว่าได้แค่ YouTube อะก็ช่างมันก็ดีแล้วนี่
เซ็งจัดเลยว่ะเฮ้ยแต่มันขึ้นหน้าแพลตฟอร์มอันนี้แล้วนะเว้ย
ดีแล้วเนี่ย YouTube
ที่จะให้ผมกดไลฟ์แล้วนะเว้ยแต่เพียงแต่ว่าผมยังไลฟ์ไม่ได้ว่ะ
เหรอ อืมไม่เป็นไรเอา YouTube ไปก่อนแล้วกัน
เออ YouTube ไปก่อนแล้วกันวะ มี language ไทยไหม
จุกไม่คมอือฮึ
ฮะ
ใช่ป่ะหมายถึงชื่อคลิปแบบว่าเขียนอยู่ว่าจุกไม่คมอ่ะ
เออ EP ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
42มากี่คลิปแล้ว
43ขอโทษ
43
เฮ้ยแต่มันพัน
ถ้าย้อนไปจริงๆก็เกือบปีหนึ่งแล้วแหละถ้าจำไม่ผิดนะ
EP ที่เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยแต่มัน 1080p ไม่ได้ว่ะผมลองปรับแล้วว่ะทำไมวะ
เออกู720กูก็คุ้มแล้วกูไม่เอาหรอก1,800อะ
<laughs> โอเค อ๋อ การเข้าสิทธิ์180เจอเกมยังวะ ไม่เป็นไรแค่ YouTube ก็พอแล้วแต่มันขึ้นจริงแต่มันขึ้นแล้วใช่ปะ ไม่แค่ 720p เองอะวะ ไม่น่าจริง มาแล้วดิเกมมันก็เริ่มมาแล้วดิ เฮ้ยน้องๆที่เอ้ย คนที่อยู่ในดิสเราทำไมไม่มี ใครได้ยินเสียงอะไรไม่พูดไม่จาเลยวะเงียบกันหมดเลยวะ
พี่อย่าไปพูดพี่
ฮัลโหลครับ มีปากมีเสียงอะไรกันบ้างเนี่ยฮัลโหล
เอาเถอะ ฮะ
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
อะไร
เออโอเค ก็นึกว่าแบบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเลยโหเหงาจัดอะ
อยู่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 ไม่เป็นไรอยู่กัน
พี่อย่าไปพูดพี่ introvert พี่
ฮัลโหลครับ มีปากมีเสียงอะไรกันบ้างเนี่ยฮัลโหล
introvert อ๋อโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันไม่ต้องพูด
โอเค ไหนเต้เต้ลองพิมพ์มาในช่องแชทผมดิ
อืม ได้ได้ได้
เหงาจัดอะ
ขอด่านไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ด่านนั้นน่ะ
มันเหงาอะคิดดูดิ เออเป็นไง
ไว้ฆาตกรมันปิง170
คอมผมก็ลื่นอยู่อะครับ เมาส์เร็วไปหน่อยว่ะต้อง
พิมพ์ไปแล้ว
โอ้โหเดอะคาวเดอะคาว
ตั้งค่า เดอะคาวไอตัวที่เหม็นคาว
ไม่เป็นไรมันกลับมาเป็น
ตัวตลกตัวตลก
เฮกพิมพ์ไปแล้วเฮกฮะ
คนใดที่ถูกเจียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลดความไวเมาส์ก่อน
คนเดียวที่ถูกใจ
ความไวของมอนิเตอร์
เนี่ย 9 วิป่ะเนี่ย
เฮ้ย ดีนะที่พิมพ์ไปให้เฮกก่อน
เฮ้ยเสียงตัวอะไรมาวะ
คราว
เดอะคาวเดอะคาวอยู่ข้างหลัง กำลังมาทาง
หลังกูเนี่ย
เอาละไอเต้ลากใส่เพื่อนเห
โอ้มาทางนี้
จ๊ะเอ๋
รอ
ไม่รู้
หล่อเลยเต้แล้วเป็นเต้เต้ไง เออเป็นกูเปล่าเป็นกูเปล่าเอากูเลยเปล่า ทำเพื่อนกูเหรอ
มันเล็กเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตีข้ามหน้าต่างเหรอตีข้ามหน้าต่างเหรอวะไอ้สัส
โดนตีแล้วรู้
มันปิงเท่าไหร่วะเนี่ยขอดูหน่อย
ตีข้ามหน้าต่างเหรอไอ้เหี้ยเย็ดเป็ด
ไอ้เหี้ย110ส้นตีนกูว่าแล้ว
เย็ดเป็ดตีข้ามหน้าต่าง ไม่โดนนะเด ไม่โดนนะเด
โดน
ยังอะเดยังก่อนนะเด
ตรงหน้าต่างอยู่ตรงหน้าต่าง
ยังไม่ได้นอน
อ้อมไม่อ้อมหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
อ้าวไม่เอาเด
อะไร
ตีเชิงหัวนี่นะฮะ
พิมพ์ไปแล้วนะเฮกนี้
พังเครื่อง พังเครื่องบนเนิน
Thank you very much bro. ก็หายเจ็บอะเดงงอะเด งงมาเลยดิหายเจ็บอะ
เฮ้ย ได้ไงวะ
อะไรผมวะ
ก็เสกอะก็เสกอะ เสกให้หายเจ็บอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีซาดาโกะไอ้เหี้ย
มันมีซาราโกะด้วยไอ้ 90% อ่ะนะ
ใช่ใช่พี่
หมายถึงว่าอะไรที่แบบว่าปั่นใกล้เสร็จแล้วมันจะเด้งตึ้งตึ้งตึ้ง
มัน
90% 90%
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่พี่มัน
90อ่ะ 90
ใช่ใช่
จะเล่นมินิเกมอะ
ไม่หลุดอยู่บนเนินบ้านเล็ก
ไอเด็กเหี้ยนี้มันไม่ทิ้งกูสักทีวะ
เฮกอะไรจะขนาดนั้นอ่ะโอ้ยโอเวอร์จริง
เฮ้ยผมเอาบูนมาว่ะผมเอาบูนมาเดี๋ยวจุดบูนให้แม่งเฮ้ยเกม crash โอ้โหฮัลโหล
ๆอะไรเป็นไรฮะ
เกมเด้ง สงสัย stream ไม่ได้ดูทรงแล้ว เป็นไรวะ